สวัสดีครับพี่เพียโต้ครับผมโอ้โหมาเจอทีไรนะครับน้องเอ็ก
โถูก
ก็จะเจอแต่รถสวยๆดีๆมือเดียวป้ายแดงนะครับ
ใช่ ใช่
คันนี้เป็น เป็นอะไรเอ่ย
อ่ามิตซูบิชิครับผมไททันปีสองพันเจ็ดครับพี่
คันนี้เนี่ยเป็นตัว plus ก็คือตัวยกสูงโรงงานเลยนะครับแล้วก็เป็นดีเซล
ใช่
สองจุดห้า ด้วยเป็นตัวท็อปคันนี้เราจะบอกเลยนะว่าออปชั่นเยอะมากของแต่งมีอะไรบ้างคันนี้
ใช่แล้ว ใช่ ของแต่งก็มีเป็นอ่าช่วงล่างก่อนเลยครับพี่ช่วงล่างออสซี่
ช่วงล่างแล้วซี่ทั้งคันเลยนะ
ใช่
ลูกค้านี่ทำมานี่โอ้โหร่วมแสนนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายนอกรวมๆก่อนนะครับ
ครับผม
มันอาจจะมืดไปสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้นะฮะแต่ยังเห็นอยู่
ช้านิดนึง
เห็นอย่างนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับผม มาพร้อมกับล้อเนี่ยครับ ที อี สามเจ็ด นะครับสวยๆเลยนะครับ Japan นะครับเนี่ย ชวบ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห สวยมากๆนะครับเอางี้ดีกว่าน้องมาดูข้างหลังให้พี่ดีกว่า ข้างหลังเนี่ยนะครับ ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยแทบจะไม่ได้ขนอะไรเลยดูดิฮะ
อ่า ข้างหลังยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูความเดิมของเขาเลยครับ โอ้โห ใช้งานอยู่บ้านนะไม่ได้ขนเลยก็ว่าได้ครับอ่ะปิดท้ายหน่อย ทะเบียน สี่เก้าเก้า
ลืมบอกไปพี่
ให้ไปให้ไปด้วยเลย
ใช่กล้องหลัง Digital ด้วยวันนี้
นะครับ มีกล้องหลังให้ด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหตายแล้วน้องเอ็ก
กลับไม่ต้องกลัว
ราคานี้นี่
หาไม่ได้แล้วแค่ช่วงล่างก็แล้วพี่พี
ไททันฮะแล้วก็ลืมบอกไปนี่ครับนี่ท่อเลสยกเส้นนะฮะ
อ่าใช่ท่อเลส
นี่ท่อเลสยกเส้นนะครับแล้วก็นี่ฮะช่วงล่างของออสซี่นะฮะ
ท่อเลสนี่ก็ทำมาเป็นหมื่นแล้วมั้งผมว่า
สี่ต้นเลยนะครับ แล้วก็ดูโช้คหน้าซะก่อนนะฮะ ออสซี่นี่ต้องมีสี่ห้าหมื่นนะครับคนเล่นรู้กันดีนะฮะเอาดูภายในก่อนเดี๋ยวจะมืดนะเอาเอ๊ะขอดูภายในนิดนึง
ครับผม
นี่ครับผมโอ้โหภายในส่งเข้าประกวด แผงประตูเนี่ยเรียบร้อยมากๆนะครับ ใช้ยังไงครับเนี่ยสะอาดสะอ้าน
ใช้ไม่ตายแล้วขนาดนี้
เบาะหนัง ใหม่ๆนะครับใหม่ๆเลยนะครับเอี่ยมๆเลยนะครับ
ครับผม ใช่
นี่ฮะเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับจอเป็นดิจิตอลไหนๆก็มาละขอ
ก็ดีวีดี
ขอเสียงขอเสียงหน่อย
ได้ได้ต้องให้อยู่แล้ว
ตัวนี้นี่นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะครับ
โอเค จัดเลยนะ
โอ้โห
ทีเดียว
หวานเจี๊ยบจ้าบจุกจิกวุกวิกกระดิ่งแมว
มีกล่องกล่อง อี พี เอส
มีกล่องให้ด้วยนะครับ
ใช่
ตัวนี้เนี่ยคือไม่ใช่แก๊สนะครับ นะ เอฟซีชอบคิดว่าเป็นเป็นแก๊สนะครับดีเซลไม่ใช่แก๊สนะจ๊ะ
กล่องปรับความเร็ว ใช่
ตัวนี้เป็นกล่องปรับความเร็วปรับได้ประมาณเจ็ดระดับนะ นี่ครับมีจอแล้วก็มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับโอ้สวยอ่ะ
มันมัน อือ
อ่ะไปเร็วนิดนึง เนี่ยครับแผงประตูเนี่ยสะอาดมากๆนะครับ โอ้โห สวยจริงอะไรจริงนี่ฮะ เครื่องเงียบมากเครื่องแน่นสุดๆนะครับรถมือเดียวป้ายแดงแล้วครับผม มือเดียวป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับ
ตอนหลังใหม่มาก
พรมโมโม่
แทบไม่มีคนนั่ง
เนี่ยฮะ อ่ะดูตรงนี้ดีกว่าจะสว่างหน่อยนะครับ
ผมเราก็
สวยอ่ะนะครับแล้วก็ไฟตรงบันไดยังติดอยู่นะครับผม
ใช่
สวยอะ จริง โอ้โหรถ ราคานี้ ไม่รู้จะบอก เอฟ ซี กันอย่างไร ขับให้ดูเลยดีกว่าน้องเอ็กซ์
โอเค
ไป นั่งเหมือนเดิม
test เลยเนาะ
test เลย มืดแล้ว เสียเวลากันขออนุญาตถอดรองเท้าเหมือนเดิมนะครับผม ถอดรองเท้าด้วยนะครับผมพี่สาสานะจ๊ะ
โอ้ยขอโทษพี่ผมลืมไปว่าโมโม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นนี่ฮะเปิดแอร์ก่อน
<laughs>
อือหือ
เอ๊ะ
แอร์เออเย็นนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอยกันก่อนนะครับ นี่ครับ
ว้าว
โอ้โห มีกล้องถอยด้วยนะครับ
ปลอดภัยเนาะปลอดภัย
แล้วก็ นี่ฮะ อุปกรณ์ไฟเนี่ยครับโดยรวมนะครับ แล้วก็
ที่ใส่แว่น
ช่องใส่แว่นเนี่ยนะครับยังใช้ได้หมดนะครับกลางวันอาจจะเห็นสะอาดกว่านี้นะครับ วันนี้ถ่ายให้ไม่ทันก็ต้อง ขอประทานอภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วย แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแค่นี้ก็พอที่จะ เห็นกันอยู่
ได้เห็นได้อะไรแล้วแหละ
นะครับ
ก็มาดูกันอีกทีก็ดูที่ร้านเนาะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
โอเค
โอ้ยลืมไปมันมี sub box อยู่ใต้เบาะด้วย เดี๋ยวให้ดูทีหลัง มีเครื่องเสียงด้วยนะ โอ้โหดูเลย โอ้โห การขับขี่
ครบอะคันนี้ครบจริง
ไม่ต้องสองฮะหนึ่งสับสามเลยครับ ดูเลยฮะ ยังนิ่งอยู่เลย โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวไปดูทางตรงสักนิดหนึ่งนะฮะ สี่ประตูนี่มันขับ มันมันอย่างนี้นี่เองแล้วแถมช่วง
ๆมันเนาะ แล้วมี อี เอส พี ปรับความเร็วอีก
ช่วงล่างดีๆ มีกล่องให้ด้วยนะครับ
อืม ใช่
นี่ละ มี เอฟ ซี ไม่รู้ราคานะ จะฟังราคาตกใจอีกนะครับ เอาง่ายๆนะ แค่ป้ายทะเบียน สี่เก้าเก้า เนี่ยเขาขายมันมี สามสี่ หมื่น ช่วงล่างออสซี่ประมาณ ห้าหมื่น
ใช่
นะครับ แล้วก็ท่อเลสยกเส้นเครื่องเสียงอีก
คุ้มคุ้ม
โอ้โห ตายแล้ว
เกินคำบรรยาย
ถือว่าคุ้มดีกว่า คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ รถขับนิ่มมาเดี๋ยวอ่ะดูก่อนนี่นะฮะ เดี๋ยวพี่ปล่อยมือ นี่ฮะ
ว้าว
โอ้โห center นี่สุดยอดนะครับ
อืมรถไม่มี
อ่าเลี้ยวแรงนิดนึงน้องเอ็กซ์ปุ๊บ
โอเคโอ้โห
ไม่มีโยน อ่ะ ไป
ว้าว
เทอร์โบ
พื้นทิ้งเกิด
โอ้โห โบเปิดโลกเปลี่ยนฮะ ไม่ใช่ วีเทค ก็โลกเปลี่ยนได้ครับ โอ้โห ตายแล้วน้องเอ็กซ์
สิ่งเกิดพี่หัวใจจะวายเหมือนกัน
มีแฟนยังครับเนี่ย
ใครพี่
อ๋อยังไม่มีแฟนใช่ไหมอ๋อมีหน้าเราตกใจ ไม่มี ไม่มีหน้ารูปหน้าอะไรลอยขึ้นมานะ อ่ะ เสร็จสับเรียบร้อยโอ้โห
ครับผม
เรามีหลายคัน เรามี Prerunner ด้วยวันนี้
ใช่ มาดูกันหน่อย Prerunner สีบรอนซ์ทองเนาะสวย
เออ ลูกค้ามาซื้อเทียน่าด้วย
อ๋อวันนี้ปิดเทียน่าด้วย
จบสด อ่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ทีมงานกำลังจัดการกันอยู่
โอเค
เดี๋ยวเราเอารถขึ้นนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราก็ ส่งเทียน่ากันก่อนนะขอบคุณ
ครับผม
นะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ โอเค
ขอบคุณครับ
ครับลาไปก่อนครับผม